ขอลายคุโรมิ ไม่หรอกแม่มี่ไม่ทำให้พวกเธอดูหรอกลายคุโรมิน่ะ แม่มี่ไม่ได้ DIY ตามใจคนดูนะคะ เออ แต่พอพูดถึงคุโรมิเนี่ย ใกล้จะถึงวันเกิดนางแล้วเหมือนกันนะ น้องๆรู้กันปะว่าคุโรมิเนี่ยเกิดวันฮาโลวีน คนอะไรเกิดวันฮาโลวีน แถมยังแต่งตัวสีดำมีหางเป็นปีศาจอีกด้วย นอกจากจะเกิดวันฮาโลวีนแล้ว ยังมีนิสัยซุกซน ชอบยั่วโมโหแล้วก็เป็นคู่ปรับกับไมเมโลดี้อีกต่างหาก
โอ้
เพราะว่าน้องไมเมเนี่ย เคยไปฉีกไดอารี่นาง นางก็เลยเป็นคู่ปรับ เออ แล้วว่าแต่คุโรมิเนี่ยน้องชอบเขียนไดอารี่เหมือนแม่มี่เลยอะสีที่ชอบคือสีม่วงกับสีชมพูชอบทำอาหารเหมือนแม่มี่เลยมานางก็น่ารักเนาะว่าแล้วก็ไปตักจ้ะ
แล้วก็ ไปไปมา
แล้วก็มาแปะ oh my god นี่ฉันทำอะไรลงไปก็บอกน้องๆไปแล้วไงว่าไม่ทำลายคุโรมิเนี่ยดูแม่มี่
ฉัน อยาก
DIY ลายอะไร ก็เชิญคอมเมนต์กันมาได้ตามสบายเลยนะ คอมเมนต์เข้าไป คอมเมนต์ไปเถอะ แม่มี่ไม่ทำให้พวกเธอดูหรอก ไม่ทำหรอกเคสโทรศัพท์ลายคุโรมิ